ไข่เหรอแม่
ปู
พัด
อุ้ย หมักผีพวน
โอ
ขายจัง้ใดคะหมักผีพวนน่ะ
60 บาทลูกเบิดที่ก็กอง
โอเคหนูเอาค่ะ
เอาไหมคะ
จ้ะ เบิดนี่60 บาทเนาะ
อันนี้60
จ้ะ
80 บาทเบิดนี่เอา
เอาอันนี้เอา60จ้ะ
บ่ลูก หวานทีเดียวน้องน่ะบ่ได้ชิมอันนี้ก็หวาน
จ้ะ อันนี้หมักเหมาเอาแต่หมักผีพวนจ้ะ หมักผีพวนจ้ะพี่น้องหมักผีพวน
ทายเบิ่งเด้อ
<laughs> หมักผีมวดหมักผีพวนเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ามักพี่พวนอันนี้นะ
หมักผีพวนบ้านเฮาค่ะ เบิดนี่80บ่ค่ะคุณยาย
เออเบิดนี่ 80เอาเลยเนาะ
เออเอาเบิดนั่นแหละ หมักผีพวนจ้ะหมักเหมาก็มีค่ะพี่น้อง
มักเมาก็มีเด้อค่ะสดๆจากต้นเลย
จ้ะ เบิดนี่ 80 บาทเนาะหนูเอาเบิดน่ะอันนี้ก็หน่อไม้หน่อไม้หยังคะคุณยายหน่อไม้ไรบ่
จ้า สามจาน50 บาท
เอาหมักผีพวนนี่80 บาท เท้ามีบ่จ้ามื้อนี้ส้มเท้า
มีจ้ามีจ้าวันนี้มีจ้า
ส้มเท้าหนึ่งถุงอันนี้ขายจังใดคะเนี่ย
อันนั้นจานละ20จ้า
จานละ20
จ้า
เอา อันนี้ถุงหนึ่ง แล้วก็หนังเค็ม
หนึ่งจาน
หนึ่งจาน
จ้า
แซ่บเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
อัน
ได้ยังคะ
หน่อไม้ กล้วยตานีตัวนี้
ไม่มีด่า มันบ่แม่น ขอบคุณค่ะ
หมกหน่อไม้
จ้าเห็นเลยเห็นเลย จ้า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 
แหเหนียว ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่มี
ลืมไว้ลืมไว้ ค่ะเลือกเลยค่ะ ฝาก5 บาทเลยจ้า
มีหมอน้อยบ่หมอน้อยขายจังไหนเนาะจ้ะหมอหนึ่งน้อยนี่
ซื้อคือ120นะจ๊ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
มันเป็นรุ่นนี้จ้ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
บ่แล้วมันอยู่ในนี้เด้
แมงคามบ่จ้ะ
9 บาทครับ
เอาไปเฮ็ดหยังคือแมงคาม
เดี๋ยวไปให้
แล้วแต่คนมักครับ
เอาไป
อ๋อเอาอันนั้นถุงหนึ่งค่ะ จ้ะเอาถุงหนึ่งถุงเท่าไหร่อันนั้น ถุงเท่าไหร่จ๊ะสาวโอเค มาแล้วค่ะมาแล้ว เอาสีเขียวด้วยอันหนึ่งสีเขียวจ้ะ จ้ะ ซื้อไปให้พระเอกก่อน เอาให้พระเอกถุงหนึ่ง
แมงกินฟันนี่
เอาเนื้อ
เลยครับ ตัวนี้สบู่มนต์สิทธิ์ครับ
จองหลายขนาด ยอดยังคะอันนี้ยอดบักบวบป่ะจ้ะ
บวบจ้า
กำเท่าใดเนาะจ้ะ
10 บาทจ้ามีสองกำ
อืม
มีชะอมได้สองกำ อันละน้อย
จ้ะ อุ้ยหมากลิ้นไม้ต้มแล้วป่ะจ้ะ อันเท่าใดหมากลิ้นไม้คุณป้า
10 บาท
10 บาทป่ะ เอาชิ้นหนึ่งจากคุณป้า โอ้กบปิ้งก็มีตัวนี้ กบปิ้ง
10 บาท
กลับแล้วจ้า จ้า เอียน
9 บาท 3 กอง 50เอาไหม
ปูยังคะเนี่ย ปูหน้าเขาบอกถุงเท่าไหร่อะ
ถุงละ30 บาท
เอาถุง ถุงนึงจ้ะ
สาวหอย
หมักพีพวนกับหมักเหมาจ้ะพี่น้องจ้า หมักพีพวนสุกจ้ากับหมักเหมาสุก หมักเหมากับหมักพีพวนจ้าพี่น้อง หมักเหมากับหมักพีพวนค่ะหมักพีพวนหวานหวานจ้ะพี่น้อง ผลไม้พื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ1 ปีมี1 ครั้งเลยจ้ะเด้อหากินยากเติบอยู่ด้วยค่ะหมักพีพวนนี่ค่ะ